ตื่นเต้น
วันนี้เราจะทำอะไรบ้างลูก
ใส่ชุดกิ ทำไมหนูไม่มี
วันนี้เป็นเช้าวันที่สองแล้วเนาะก็เดี๋ยวแพลนตอนเช้าเราจะไปเช่าชุดกิโมโนแถวๆวัดนำ้ใสแล้วก็ ก็จะเดินเล่นแถวนั้นแหละหาอาหารกลางวันทานแล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายๆก็จะไปย่าน Gion เดี๋ยวเราเดินทางไป
The next stop is Kiyomizu Daichi. Please get off here for Kiyomizudera Temple and Zashujinja Shrine.
เรามาถึงแต่เช้าเลยค่ะ ร้านเช่าชุดกิโมโนก็ยังไม่เปิด ก็เลยต้องมาหาอาหารเช้าทานกันก่อน
มีข้างบนด้วย มาม่าหนูอยากไปดูข้างบนอ่ะ
You need the receipt?
Ah, no, thanks.
Yeah, please go upstairs.
Ah, okay. Upstairs.
หนูไม่รู้มีกี่ชั้น
จะได้หาที่อุ่นๆ
ไปไม่ใช่ หนูอยากนั่งตรงเดียว
ตอนนี้วันที่สองแล้วนะ ตอนนี้เราอยู่แถววัด Kiyomizudera นี่ก็เป็น กาแฟแล้วก็เป็นเซตเนาะ แล้วก็เป็น cheese toast เจ็ดร้อยเยน
เอาหม่ำกัดกินเลย
มันเยอะมากเลย เออเยอะมาก อร่อยไหมคะ
うん、ここここ。うん。
Only this one one twenty. This one also. You like this one? Uh, for me, shoot. Oh, this this one.
เขาถามเขาให้เขาเลือก
Oh, this one. You like it? Similar, but this one.
อ่าชอบไหนลูกตามใจหนูเลย
You like this
อ่าโอเค โอเค
Jacket. This is kimono.
Okay.
ใช่ไหมลูกชอบอันนี้ไหมคะ โอเค โอเค โอเค
Handbag. Handbag.
Handbag อันนี้อันนี้ this one โอเค
Next mommy.
Mommy. Next mommy.
อ่าอ่า
Okay.
Okay, the next belt.
Belt.
うん。
Yeah. Yep. Okay. <laughs> Yeah, red one.
ใส่ชุดกิโมโนสวยๆไปเดินเที่ยวกันดีกว่าค่ะ ที่เที่ยวที่แรกของเราในวันนี้นะคะ ก็คือวัด Kiyomizudera ค่ะ หรือที่คนไทยรู้จักกันดีในชื่อวัดนำ้ใส นับได้ว่าเป็นวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศญี่ปุ่นเลย อาคารหลักของวัดเนี่ยปิดปรับปรุงซ่อมแซมไปตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วนะคะ เราเลยเดินเล่นอยู่รอบๆวัดเนี่ยค่ะ ไม่ได้ซื้อบัตรเข้าไปชมข้างใน สิบเอ็ดโมงกว่าเนี่ยเราก็เริ่มหาร้านเพื่อจะทานอาหารกลางวันแล้วนะคะ อย่ารอจนเที่ยงนะ เพราะว่าคนจะเยอะค่ะ
อย่าวิ่งระวังล้มหรอกค่อยๆเดินขึ้นไป
หนูกลัวมาก เพราะหนูใส่ชุดกิโมโนหนูเลยกลัวมาก
อืม This one.
มาว่าดูภาพเปียกของเขาสิ อ๋อ ตอนนี้เราใส่ชุดกิโมโนกัน
ใส่ชุดกิโมโนเหรอ
ครั้งแรกของหนู
ครั้งแรกของหนูเลยมองกล้องหน่อยสิคะ
อันนี้เป็นอะไรนะ
ข้าวหน้าเนื้อ
วากู เอ ห้า ฮะ
อืม อันนี้เป็นไซส์แบบ normal size ก็ สองพันเจ็ดร้อย เยนนะ อืม ดีมาก ละลายมากๆ ละลายในปาก ขอข้าวอีกสักคำ
ข้าวหนูคิดว่าจะอร่อย
อืม
อร่อยไหม
มาก อร่อยมาก ตอนนี้ <laughs> ถ้าไม่ใส่กิโมโนจะกินเยอะกว่านี้ เดี๋ยวเอาอันนี้อีกอันหนึ่ง พอละ โอเค อร่อยนะ กินต่อ อันนี้เป็นร้านขายขนมจะไปดูไหม
はい、美味しい Kyoto のお茶ですよ。どうぞよかったら飲んで。
อันนี้ช็อกโกแลต
ลองอันนี้สิมันอร่อยดี
เหรอ เดี๋ยวแม่ชิมเอง
ชอบไหม ชอบไหม
อันนี้ดีกว่า จะไปเอาสตรอเบอรี่หรือเอาอะไร
ชอบสองอันนี้ อันนี้ก็เป็น
อ๋อสตรอเบอรี่ชอบไหม
ก็
อยากกินอีกชิ้น
เอาดิ เราชอบอันนี้
อืม คือร้านนี้ก็อยู่ตรงข้ามกับร้านอาหารกลางวันที่เรากินเลย แอนนาเบลหยิบไปสามชิ้นแล้ว
อืม
ต้องซื้อแม่แอนนาเบลหยิบไปสามชิ้นแล้วเนี่ย
อืมเอาไปกิน
สอง
เออเดี๋ยวจะซื้อแบบสตรอเบอรี่นะ
สอง แล้วเราอันนี้สอง
ร้านนี้เป็นร้านแบบขายขนมปังแบบญี่ปุ่น คืออยู่ใกล้ๆวัดเลย เดินมาก็ถึงสองนาที ก็มาแวะได้
はい、どうぞ、お茶飲みながら優しめます。はい、お茶サービスです。美味しい。
ตอนนี้เครื่องติดแล้วค่ะ เราไปหาขนมทานร้านต่อไปกันเลยดีกว่า
กินไปเยอะ
เดี๋ยวแวะกินไอติมก่อน เราจะกินอันนี้ใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวเขาไปสั่ง เขามีให้ชิมด้วยนะ
ร้านขนม Kyo Baum นะคะ ที่ Kyoto เนี่ยมีถึงสามสาขาเลย ก็มีที่นอร์ท Gion นะคะ แล้วก็ที่เรากำลังอยู่นี่ก็คือ Kiyomizudera นะคะ แล้วก็อีกสาขาอยู่ที่ Kyoto ทาวเวอร์ค่ะ
อืม
One soft cream. And um and one this one. And one this one and this one. Uh, medium this.
ซอฟต์ครีมที่นี่นะคะ ถ้าสีขาวเนี่ยจะทำมาจากน้ำเต้าหู้แล้วก็
ไหนหันมาสิ
สีเขียวเนี่ยทำมาจากมัทฉะค่ะ
ไหนชิมที่เป็นไง
เดี๋ยวลองอันนี้เอาอันนี้เนาะ
อ่าชิมดู
Get one more spoon. Thank you.
ไอ้เบสเธอไปข้างหลังหน่อยลูก
ไม่ถ่ายรูปเลย โอเค
นอกจากไอศครีมอร่อยๆแล้วนะคะ ก็ยังมีขนมให้เราซื้อกลับบ้านได้ด้วยค่ะ
ปลายา
ลองชิม
น้ำเหมือนน้ำซุป
อันนี้แบบเป็นพริกที่แบบเผ็ดที่สุดอะ
อืม ชิมอันนี้เขาหน่อย
เป็นผงโรยข้าว เผ็ดเผ็ดนิดๆเผ็ดเผ็ดเค็มเค็ม
อันนี้แก้วของเราแก้วของเรา
เขาให้กินลูก
Thank you.
อืม
อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่แอนนาเบลอยากจะทำมากๆนอกจากการใส่ชุดกิโมโนแล้วนะคะ ก็คือการได้นั่งรถลากค่ะ
About thirty minutes.
โอเค
Yep.
Let's go.
โอเค
แกเขามี warm ด้วยนะ
อืม
ก็โอเคปะวะพี่แพมอ่ะ
ตัวเล็กแต่แข็งแรงไหมโอเค
ถ้าไอ้นี่เราก็ลากได้ใช่ไหม
อ่า
อืมเขาต้องยั้งนะพี่แพมเป็นเนินเขาว่ะ
อ่า เย
เย้
้
เดินนั่งรถเข็นครั้งแรกของแอนนาเบลเขามีที่ warm ก้นด้วยหน้าหนาวรถเข็นก็มีที่ warm ก้นสามสิบนาทีเก้าพันเยนใช่ป่ะเอ้ย no
สามสิบสี่เก้าพันเยนใช่
เก้า เก้าพันเยนใช่ก็เกือบเกือบสามพันบาท <laughs> เบียดกันอยู่ในรถเนี่ยหวังหน้าเป็นหมดเลย
People living around here or just the the shop?
Shop.
ชอบอ้อ
Shop or shop. What's your name?
My name is Toru.
Toru.
โอ้ย
Toru, yes.
Yeah, nice to meet you.
Mm,
Nice to meet you too.
yeah. <laughs>
What's your name?
Ah, my name is Pat. It's Ten Annabelle.
Annabelle.
Annabelle. <laughs>
Yeah.
Annabelle
Hi.
uh is mean kawaii.
Kawaii.
Yeah. Beautiful, beauty.
Yeah, yeah,
Yeah.
Kawaii is pretty.
Yeah. Yeah, pretty.
Yes.
yeah.
ซอยนี้เราก็ไม่เคยเดินหรอกเนาะ
อืม ใช่ประหยัดเวลา
คือถ้ามา มาเองเราก็ไม่รู้หรอกเข้าซอยไหน
This is very popular temple.
อ่า
อ๋อสวยต้องไปถ่ายรูปเนาะ
And monkey temple.
Monkey Temple
อ๋อ โอเค
This is three monkeys.
นี่
ว้
อ่า
Yeah, very big.
พาโกดา
าวสวยมาก
Night one
forty-six
อ่าฮะ
meters.
อ่า
อ๋อโอเค
ค่ะนั่งรถลากเสร็จแล้วนะคะ แล้วเขาก็เอาเรามาปล่อยตรงนี้ซึ่งเป็นคนละที่กับตอนที่เราขึ้นนะคะ ตอนอยู่บนรถเนี่ยก็ถามเขาว่าถนนเส้นนี้เรียกว่าอะไร เขาก็บอกว่า Stone Street นะคะ เมื่อกี้เนี่ยนั่งผ่านคาเฟ่หนึ่งมองเข้าไปเนี่ยมีสวนแบบญี่ปุ่นแล้วก็มีบ่อเลี้ยงปลาคาร์ฟด้วย เดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับไปค่ะ หน้าร้านจะเป็นแบบนี้นะคะ ร้านชื่อ Rakusho Cafe ค่ะ
อ่าแม่วันคาซามิ please.
อ๋อโอเคโอเค
น่าดูจัง
อืม
ใครจะเอารองเท้าไปหรือเปล่า
ไม่เอาหรอกหรอก
เออตอนนี้อยู่ในร้านเป็นร้านขนมแบบเป็น sweet ของ Japanese นะ ร้านสวยมากแล้วก็อยู่แถวแถวอ่า Stone Street ก็ถ้าเดินเล่นแถวเนี้ยก็ควรจะแวะมา เดี๋ยวเราลองชิมขนม อันนี้มันเป็นเหมือน sponge cake เป็น green tea ส่วนอันนี้เป็นไฮไลท์คือเห็นทุกโต๊ะต้องสั่งชอบกินมากเลยอ่ะ
หนูขอกินได้ไหม
ยุยยุยยุยเดี๋ยวมามีชิมก่อนได้ป่ะ อร่อยมาก มีกัดติ
อืมอร่อย
เค้ก green tea
อืมอืมอร่อยมากเหมือนเดียวเลย
อร่อยมาก เหมือนเจลลี่เลย
ถ้ากินกินจริงหนูไม่อ่ะ
อืมลองกินเค้กเขาก่อน
อืมอร่อย
อืม แล้วเขาก็ให้เหมือนน้ำชา
เอ็ม
เสิร์ฟน้ำชาร้อนมาฟรีด้วย
มาเดินเล่นต่อนะคะ เดินมาเรื่อยๆ จนมาถึงมุมมหาชนค่ะ เราก็อยากจะได้รูปสวยๆกับเจดีย์แห่งนี้ด้วย ใกล้ๆกับเจดีย์เมื่อกี้นี้นะคะ ก็จะมีศาลเจ้าเล็กๆด้วยนะคะ ข้างในเนี่ยเห็นมีลูกบอลหลายๆลูกสีสันสดใสมากเลยค่ะ
เนี่ยเต็นท์สตาร์บัคนี่ป่ะ <laughs> นี่มีสตาร์บัคเนี่ย ร้านนี้ตอนแรกฮะ อืม เข้าไปดูก็ได้ เดินไป
กำลังจะเดินกลับไปคืนชุดกิโมโนนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงเย็นแล้ว
อืม
plan หลังจากนี้เนี่ยเราจะเดินไปที่ย่าน Gion ค่ะ จะไปหาอาหารเย็นทานกันที่นั่นนะคะ
นี่เขายังเดินอยู่เลยเพราะเป็นคืนได้หกโมงครึ่งอย่างเงี้ย
นี่ห้าโมงจะครึ่งแล้ว หกโมงก็อาจจะเป็นร้านนะ เอา
นี่เราเคยมาถ่ายกันอันนี้ เดี๋ยวจะพาเข้าร้านช็อกโกแลตไฮโซ
ตอนนี้เราก็ไปอยู่หน้าร้านช็อกโกแลต Cacoa 365 คิดว่าจะหาไม่เจอซะแล้วนะคะ ความพิเศษของช็อกโกแลตร้านนี้ก็คือความวิจิตรงดงามของลวดลายที่ประทับไปบนช็อกโกแลตนะคะ ที่จะมีความสวยงามแตกต่างกันไปค่ะ
อืม
The last one. อ๋อ
อ่า
โอ้
เออเอาไปก็ได้
โอเค เป็นเอแคร์อันนี้ก็น่ากินเนาะ
เนี่ยพี่ถ่ายด้วยอันนี้ไปแล้วอืม
อีกเมนูชื่อดังของร้านนี้นะคะ ก็คือเอแคร์ไส้ครีมค่ะ
ครีมอร่อยอ่ะ
ได้เวลาอาหารเย็นแล้วนะคะ วันนี้เราจะทาน Okonomiyaki สไตล์ Kyoto กันค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ร้านกันเลย
หิวยังลูก
ไม่หิวก็ไม่ต้องกินเยอะ แล้วเดี๋ยวเราก็ cross road cross road
เนี่ยให้เข้าแล้วไปได้แล้วไปได้แล้วเขียว
เรากำลังเดินหาร้าน Gion Tanto นะคะ เป็นร้านที่ขาย Okonomiyaki สไตล์ Kyoto ค่ะ ร้าน Gion Tanto นะคะ เขาจะเปิดให้บริการสองช่วงก็คือช่วง lunch นะคะ ก็จะเปิดเที่ยงถึงบ่ายสามโมง แล้วก็ดินเนอร์เนี่ย ห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่มค่ะ
อืม
ตอนนี้มาทานอาหารเย็น ร้านอยู่แถว Gion ชื่อร้าน Gion Tanto เดี๋ยวรอดู เราสั่งไปมียากิโซบะ beef แล้วก็มี
Okonomiyaki
Okonomiyaki เป็นแบบซีฟู้ดแล้วก็มี scallop ร้านน่ารักมากเลยมีประมาณสามสี่โต๊ะเองเนาะ
ใช่บีฟมา
อันเนี้ยบีฟ
เนี่ยนี่มัน beef เดี๋ยวทาน เดี๋ยวใส่มายองเนสก่อน แล้วตัดเป็นสี่ชิ้น เดี๋ยวต้องรออีกสักพักก่อนนะ โอเค
อันกลางนี่คืออะไร
ยากิโซบะ beef
อันนี้คือ
scallop เหมือนกับ scallop กระทะร้อนอ่ะ อร่อยมาก
รีบทานรีบกลับไปนอนค่ะ พรุ่งนี้เราจะต้องตื่นแต่เช้าเลยเพื่อไปถ่ายรูปกันที่ป่าไผ่
いただきます。いただきます。
เผื่อเขาต้องพูดว่าอะไรอ่ะ
อืม
หนูเลย